สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ชาวรัตนวาปีหนองคาย ยืนยัน ลูกไฟคืนวันออกพรรษา เป็นบั้งไฟพญานาคของจริง เห็นมาตั้งแต่เด็กจนแก่ เสียใจถูกมองว่ายิงปืน หากมียิงปืนจริง ให้พิสูจน์ให้แน่ชัด ให้เหลือเป็นตำนานไปเลย จากกรณีที่มีเพจหนึ่งเผยแพร่ภาพลูกไฟที่เกิดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาว่าเป็นการยิงปืนจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จนเตรียมจะมีการแฉชื่อหมู่บ้านที่ยิงปืน และเตรียมยื่นหนังสือถึงสถานทูตลาวให้ตรวจสอบนั้น ความคืบหน้าล่าสุด ชาวบ้านที่บ้านท่าม่วง ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ที่อาศัยในจุดที่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น นับร้อยลูกอย่างต่อเนื่องในทุกปี ก็ได้ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวถึงบั้งไฟพญานาค ในมิติที่ชาวบ้านพบเป็นประสบการณ์โดยตรงในชีวิต นางลำดวนเสนานิกร อายุ ห้าสิบ ปี ชาวบ้านท่าม่วง ชี้ให้ดูจุดที่พบบั้งไฟพญานาค บริเวณแม่น้ำโขง หน้าบ้านของตัวเองว่า ตนเคยเห็นลูกไฟที่พุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็ก จนตอนนี้อายุ ห้าสิบ ปี แล้วก็ยังเห็นทุกปี แม้ว่าจำนวนจะลดน้อยลงไปบ้าง ชาวริมน้ำโขงเชื่อว่าเป็นบั้งไฟพญานาคที่เกิดจากพญานาคในแม่น้ำโขง เมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนมาดู มีเพียงชาวบ้านที่ออกมาดูกันในวันออกพรรษา หลังจากนั้นก็มีคนมาดูมากขึ้น แต่เมื่อมีคนต้องการพิสูจน์ และบอกว่าเป็นฝีมือการยิงปืนขึ้นฟ้า ก็อยากจะให้พิสูจน์จนได้ผลที่แน่ชัด จะได้ไม่มีการกล่าวหาว่าชาวบ้านโกหก หลอกลวงกัน และให้กลายเป็นตำนานกล่าวขานกันไปเลย ทั้งนี้ฝั่งตรงข้ามกับบ้านท่าม่วงในฝั่งลาว จะเป็นบ้านห้วยสายพาย แขวงบริคำไซ ถัดไปเป็นบ้านหนองเขียด และหลังจากเลยคุ้งน้ำไปแล้ว จะไม่มีหมู่บ้าน เป็นโขดหินริมน้ำโขง ด้านนางกุหลาบอินทรักษา อายุ หกสิบห้า ปี และนางพุทธทองแดง อายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวบ้านท่าม่วง ได้กล่าวว่า เห็นข่าวการพิสูจน์บั้งไฟพญานาคแล้ว ลูกไฟที่พบนั้น ไม่ใช่บั้งไฟพญานาคที่ชาวบ้านเคยเห็น บั้งไฟพญานาคของจริง จะลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขง ไม่แค่นั้น ตามหนองน้ำ หรือแม้กระทั่งปลักควาย ก็มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น รู้สึกเสียใจที่ได้ยินข่าวเป็นการยิงปืนเกิดขึ้น เชื่อว่าคนที่พูดแบบนั้น พูดกันเช่นนั้นไม่เข้าใจ และก็ไม่เคยสัมผัสกับบั้งไฟพญานาค เหมือนเช่นชาวบ้านริมน้ำโขงที่ได้สัมผัสและพบเห็นมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่า เหมือนเป็นการลบหลู่ด้วยเช่นกัน เปิดตำนานบั้งไฟพญานาคปรากฏการณ์ศรัทธา ริมฝั่งแม่น้ำโขงในวันออกพรรษา ทุกๆค่ำคืนของวันออกพรรษา สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด เราจะเห็นภาพของประชาชนมากมาย ที่พากันไปยืนรอ ริมฝั่งแม่น้ำโขง เพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค หรือบั้งไฟผีเป็นประจำทุกๆปี ซึ่งจะมีเวลาเกิดที่แน่นอนเสมอๆ หรือถ้าปีไหนมีเดือนแปดสองครั้ง ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาของลาว ปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคาย และจังหวัดบึงกาฬ โดยเฉพาะที่หนองคายนั้น เรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าแสนคน สร้างรายได้สะพัดกว่าร้อยล้านบาท และมีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่สนุกสนานทีเดียว แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของคืนนั้น คงหนีไม่พ้น เรื่องราวกล่าวขานที่เกี่ยวกับตำนานพญานาคต่างหาก บั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ที่ยังไม่สามารถที่จะหาคำตอบคำอธิบายที่ชัดเจนได้ โดยมีลักษณะของการเกิดลูกไฟ ไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน ไม่มีเสียง พุ่งขึ้นจากกลางลำน้ำโขงสู่อากาศ ขนาดของลูกไฟมีตั้งแต่ขนาดเล็กเท่าหัวแม่มือกระทั่งขนาดเท่าฟองไข่ไก่ พุ่งสูงประมาณ หนึ่งถึงสามสิบ เมตร เป็นเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ วินาที แล้วหายไป โดยไม่มีการโค้งลงมา ปรากฏการณ์นี้เกิดปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น ในช่วงวันออกพรรษา หรือคืน สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ตามปฏิทินลาว ซึ่งอาจตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำหรือขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของไทย โดยแต่ละปีจะปรากฏขึ้นประมาณ สามถึงเจ็ด วัน มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกบั้งไฟพญานาคในแต่ละปี จะพบที่จังหวัดหนองคาย หน้าวัดไทย และบ้านน้ำเป อำเภอโพนพิสัย วัดอาหง อำเภอบึงกาฬ วัดหินหมากเป้ง และอ่างปลาบึก อำเภอสังคม แต่จุดที่ประชาชนเชื่อกันว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคนั้น อยู่ที่แก่งอาหง จังหวัดบึงกาฬ หรือที่เรียกกันว่า สะดือแม่น้ำโขงนั่นเอง เป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง ซึ่งชาวประมงเคยใช้เชือก ผูกก้อนหินหย่อนลงไป ในหน้าแล้ง แล้ววัดดูปรากฏว่า มีความลึก เก้าสิบเก้า วา หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เมตร พญานาคนั้นอาศัยอยู่ในเมืองบาดาล มีนิสัยดุร้าย มีพิษร้ายแรงในตัวถึง หกสิบสี่ ชนิด อาศัยอยู่ใต้ดิน หรือบาดาล ในสมัยพุทธกาล มีพญานาคตนหนึ่ง นั่งฟังธรรมเทศนา ของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดศรัทธา จึงเลิกนิสัยดุร้าย แล้วแปลงกายเป็นมนุษย์ ขอบวชเป็นพระภิกษุ แต่ติดที่เป็นสัตว์เดรัจฉาน จึงไม่สามารถที่จะบวชได้ นาคตนนั้นผิดหวังมาก จึงขอถวายคำว่านาค ไว้ใช้ เรียกผู้ที่เข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นอนุสรณ์ในความศรัทธาของตน และปวารณาตนเป็นพุทธมามกะสืบไป ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้า เสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาจนครบหนึ่งพรรษา หรือสามเดือน เมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เหล่าบรรดาพญานาคี นาคเทวี พร้อมทั้งเหล่าบริวาร จึงจัดทำเครื่องบูชา และพ่นบั้งไฟถวาย ซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเอง เรื่องเล่าของลำน้ำโขง แม่น้ำโขงเองก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับพญานาคเช่นกัน ซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าสืบต่อกันมาของชาวไทย ที่อาศัยอยู่ในแถบจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขง และคนลาวแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตย ประชาชนลาวด้วย ว่าแม่น้ำโขงนั้นเกิดจากการเดินทางของนาคตนหนึ่ง ชื่อว่า ปู่เจ้าศรีสุทโธ นาคตนนี้เมื่อเลื่อยไปเจอภูผา หรือก้อนหินก็เลี้ยวหลบผิดกับนาคตนอื่นๆ ที่จะเลื้อยผ่าตรงไปเลย เส้นทางการเดินของเจ้าศรีสุทโธ จึงมีลักษณะคดเคี้ยวไปมา เรียกกันว่าลำน้ำคด หรือลำน้ำโค้ง แล้วต่อมาจึงเพี้ยนเป็นลำน้ำโขงไปในที่สุด ส่วนคำอธิบายบั้งไฟพญานาคในเชิงของวิทยาศาสตร์ จากงานวิจัยวิทยาศาสตร์ของไทยหลายฉบับ มีการสรุปว่าบั้งไฟพญานาคคือก๊าซมีเทน ไนโตรเจน เกิดจากแบคทีเรียที่มีความลึก สี่จุดห้าห้า ถึง สิบสามจุดสี่สิบ เมตร อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส ปริมาณออกซิเจนน้อย ในวันที่เกิดปรากฏการณ์ มีแดดส่องช่วงประมาณ สิบ สิบสาม และ สิบหก นาฬิกา มีอุณหภูมิมากกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียส ทำให้มีความร้อนมากพอ ย่อยสลายสารอินทรีย์ และจะมีก๊าซมีเทน จากการหมัก สามถึงสี่ ชั่วโมง มากพอให้เกิดความดันก๊าซในผิวทราย ทำให้ก๊าซจะหลุดออกมา และมีการพุ่งขึ้น เมื่อโผล่พ้นน้ำ ฟองก๊าซที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำบางส่วน จะฟุ้งกระจายออกไป ส่วนแกนในของก๊าซ ขนาดเท่าหัวแม่มือ จะพุ่งขึ้นสูงกระทบกับออกซิเจน รวมทั้งอุณหภูมิที่ลดต่ำลงยามกลางคืน ทำให้เกิดการสันดาปอย่างรวดเร็วจนติดไฟได้